พี่บอกคุยแล้ว เรามีกี่คนน่ะไอ้ใครเป็นคนที่ชื่อไว้ซันปะ
ทองแก้ข่าวด้วยดิทอง
ใช่ครับ มีคนเดียวครับพอดีพี่บัง
ฉันขอของหน่อย
เอาอะไรชิป
เลขเลขสิบแปดครับ
คุยไม่ได้ของเลยเอาของอะไร
อ๋อเหรอเขาแจกหัวหน้ากลุ่มแต่ละกลุ่มอ่ะไอ้ทองบอก
เอา
เอาของ
ยังไม่ได้ยังเอ๊ะไอ้เข็มแจ้งหัวหน้ากลุ่มเหรอ
ใช่
ผมให้
พี่บ่าวเมียว
เมียวเมียวให้เมียวไปให้เมียวไป
ไอ้เมียวอยู่ไหนวะ
ครับใช่
ไอ้ทอง
ไอ้เมียวอ่ะไอ้เมียวอยู่ไหน
สิบปากกระชาแล้วเหรอ
สิบขับรถพี่ป่ะจบ ขับรถพี่ป่ะ
อันนี้กันนี้
ให้กูไปกับไอ้มังเดี๋ยวไอ้มังพี่ไปด้วยนะมัง
ครับ
คันนี้
ได้ครับ
ตายตรงนี้ตาย
เหี้ย
มึงยังไม่ครบอีกเออ
คันนี้คันนี้
เอาของมา
ไอ้สิบ
มาพี่มามาจะ
ก็เขาอะกะจะให้เอาไปเปิดด้วยกันวันที่เดียวคิดที่เดียวที่ห้องเปิดกระชา
เจ็ดสิบแปดอะ
กระชาที่จะให้อ่ะให้เปิดพร้อมกันนะเปิดเปิดวันเสาร์
ตองแปดป่ะตองแปด
สกายอยู่ไหนวะสกายมีกล่องซ่อมยังน้องเอ็งมีกล่องซ่อมยังกล่องซ่อมเดี๋ยวเอาไว้ซ่อมรถอันนี้เอาเก็บไว้
พี่ชิปกระเป๋าอะไรพี่
เอาอะไรน้องไม่ได้ยินวะเปิดกระซิบอยู่ปะ
พี่ชิปเลขอะไรพี่เอาก่อน
ที่เราเจออ่ะ
อ่าตรงๆเลย
นะ
อะไร
เอาตรงๆสิ
จะทำไมกันนะพี่บาง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
เรา โซดาที่เราเจออ่ะ
ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดวงครับย่างครับขอบคุณเจ็ดสิบห้าดวงครับปณิตาขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
น้องปวดนะพี่โจราน้องปวดนะนะ
น้องเหมือนน่ารักพี่โจรักพี่ชา
จุนไปไหนวะจะให้ตังค์ห้าหมื่นหน่อย
เออ
น้อยโยสกอตสวัสดีครับคิดถึงสกอตที่สนิทจักรยานเลย
รูปน่ารักเปล่าเดี๋ยวส่งไฟล์ให้
น่ารักเอาเอาเอา
เอ๊ะเสียไม่ได้ว่ะ
เอาเอาเอาเอ้ยพี่ตาตีแล้วนี่หัวแหลมแหลม
ไม่ยังไม่ตายหายอยู่วะ
comeback เหรอ มัน comeback เหรอ
ชิปเลขอะไรพี่ชิป
ปลาพ่อมึงสิ
อุ้ยพี่เปรมพี่พี่เปรม
โพ่อมึงหายไปแล้วไอ้โจ
ไม่เกี่ยวกูกูเพิ่งกูพูดกูเพิ่งโดนไปเมื่อกี้ที่บังก็ไม่บอกว่าเมียรู้แล้วไอ้เหี้ย
เออพวกมึงนี่ช่วยกันปิดเนาะทั้งๆที่กูก็อุตส่าห์เปิดให้บางเต็มที่นี่กูเชื่อใจใครมั่งได้บ้างเนี่ยฮะในแก๊งรู้ไว้เนี่ย
เชื่อใจพี่บังได้ครับเชื่อคน
คิดเอาว่า
แรก
นอกจากลูก
พี่บังไม่เคย
สองคนเนี่ย
โกหกพี่บังไม่เคยโกหกใครเลย
พี่บังไม่เคยโกหกใครครับ
ใช่ บางบางอ่ะไม่เคยโกหก
คนนั้นลูกมึงกับตัวตอแหลเลยกูบอกให้ลูกมึงกับตัวตอแหลเลยไอ้เหี้ยไอ้ทันเดอร์
อ้าวอะไรอ่ะ
ไม่ไม่กูเชื่อใจลูก
เติมกัญชาไปแล้วครับ
แล้วกูก็เชื่อใจคนในไม่ไม่เอาจริงๆนะเวลากูมาถามอะไรอะความจริงกูได้จากคนในครอบครัวกูแต่กูถามจากพวกมึงอะพวกมึงจะช่วยบังปิดทำเพื่อส้นตีนส้นแต่อะไรกูก็ไม่เข้าใจ
ไม่ ถ้าเจ๊มีอะไรถามผมได้ครับเรื่องบัง
โอ้ย
เออไอ้ก้อนไอ้ก้อนไปเอาอยู่ไอ้ก้อนได้
เบื่อนะคำเนี้ย
เอาหน้า
ตั้งแต่ไอติ๊บก็ไม่เชื่อใจใครอีกเลย คำเนี้ยที่บอกว่าแบบว่า มีอะไรบอกผมได้ครับ
เอ้ยบังมึงมึง เอ แปด ควิดให้เมียมึงดิเอาออกไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมตามพี่พี่เรืองเคลียร์ให้พี่บังรอแป๊บพี่แป๊บเดียวเลย
ไอ้ก๊อตเพื่อนเริ่ม
เอ่อกูไปบอกออควีนมาแล้วอ่ะแต่คือเห็นจำนวนคนเราแล้วกูอยากให้เริ่มทีละแก๊งอ่ะเพื่อนมันก็รู้ยี่สิบออนตลอด เริ่มสี่ทุ่มบินสี่ทุ่มเริ่มสี่ทุ่ม
ได้เยอะได้แหละวันเนี้ย สี่ทุ่มไม่ไปดอกก่อนเหรอ
ไม่เล่นพี่หลงสั่งไว้ไม่เล่น airdrop
เอาไม่เล่นเอ้าก็คือมันไม่ไม่มีคนเล่นก็คือไม่เอาเลย
พี่ผมเอากะหรี่ด้วย
ไม่ถ้าฟรีก็แวะไปแวะไปดูไงถ้าฟรีเอาถ้าฟรีเอาเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาเร็วไป
กูกูรักมึงเหมือนเดิมรัก
ว่าแต่มามาอยู่นี่ยังไม่ได้กินกะหรี่ปั๊บเลยนะวะ
เลยคือคืออะไร
กินทำไมกะหรี่ปั๊บอ่ะ
กองอะ
ฮะกินไหมกะหรี่ปั๊บอ่ะไม่กินกะหรี่อ่ะ
จุ้งจิ้งจุ้ง
กะหรี่ปั๊บอ่ะ
เหล็ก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 
กะหรี่ปั๊บอ่ะ
ละมัดดาตึ้ง จ้าจึงจ้าจึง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  จึงจ้าจึงจึงจ้า
เฮ้ย
จะกังนึงกระ
วันเสาร์ประมาณสามทุ่มในการเปิดกระชาดีกว่า
จ้าจึงจึง
จะจึงยาจะอุงกากระรังอุงนา อุงนา ทำไมคะ
อาเซียส เขียนถูกปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน
อุ้ยพี่เลี้ยงขึ้นแล้วพี่เลี้ยงขึ้นแล้ว
จะเติมเพิ่มไหมเติมครับเติมเติมเติมเดี๋ยวรอดูยอด donate เพิ่มครับว่า donate เพิ่มเท่าไหร่ donate กันได้นะกระชับปอง
จะจัดเป็นแบบพวกงานจับมือ บี เอ็น เค ครับ แบบว่าให้เขาให้ให้พวกน้องๆซื้อบัตรมา ซื้อบัตรมาจับมือพี่บัง <laughs> ไม่ได้เหรอพี่
วันนี้ต้องนอนไวไว้เฮ้ยนี่งานเช้าเนี่ย
ไหนจอ
ไอพี่เรืองเคลียร์หน่อยพี่บังโดนยับเลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยต้องเคลียร์นะ
ไปตีไปตีไปพี่
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
ใช่
เรื่องเขา
การเสียอยู่ไหนน้ำเงิน
เอาเลย
เออ
เอาเลย
กาเซียสย้ายไปอยู่แลนน้ำเงินเหรอ
จุ๊บบัว
ปกติยืนแลนเหลืองอ่ะกาเซียสอ่ะ ย้ายไปยืนแลนน้ำเงินเฉย อันนี้คือพี่จะไปคุยเหรอ
เห็นในกลุ่มป่ะข้างนอกที่พี่ส่งอ่ะเผื่อมีแก๊งไหนที่เข้าตาก็บอก
ว้าย อยากลองแบบว่าแก๊งที่แบบว่าเขาไม่เคยตีเลยอ่ะในเมือง
เนี่ยลองไปตีลองดูเลยลองดูในกลุ่มที่พี่ส่งไปข้างนอกอ่ะ ไล่ดูอ่ะตอนนี้เราเลือกไปออควีนกาเซียแล้วก็จุบัว
วิลิสไงพี่น่าสนใจนะวิลิสเมอร์ซิเลสอ่ะน่าเล่น ตึงอยู่
ไม่รู้มีใครติดต่อไปยัง
รอดูก่อนได้พี่แต่วิลิสนี่คืออยู่มานานแล้ว ตั้งแต่ธันวา ครึ่งปีแล้วอ่ะ
ซุ่มอยู่ปะใส่ซุ่ม
ใช่น่าจะซุ่มอ่ะอยู่มานานมากแล้ววิลิสอ่ะ
เอาเบอร์มาเลยวิลิสอ่ะ แต่วะ
อันนี้พี่จะมาหาใคร
จุบุ
จุบุ
นี่ปะจุบุปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับจุบุเอ่อพอดีว่า สภาเขาจะทดสอบแก๊งครับแก๊งเราอ่ะ
ครับ
พวกพี่เป็นคนทดสอบ เรามีกี่คนนะแก๊งเรากี่คนนะ
เอ่อถ้าในสล็อตมียี่สิบกว่าครับแต่ว่าถ้าอยู่จริงๆประมาณไม่เกินสิบห้า
ยี่สิบกว่าไม่เกินสิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเคงั้น <coughs> เราพร้อมที่จะทดสอบปะ
วันไหน
ทดสอบคือก็คือเหมือนก็คือตีกันครับเหมือนมีมีมีเรื่องกันเลยแต่ว่า เอ่อไม่ได้อุ้มแล้วก็ไม่ได้ปล้น
อ๋อโอเคครับแล้ววันไหนล่ะครับ
เอ่อ เราพร้อมแค่ไหน
ครับ
เวลาเรามีเรื่องอะเราต้องพร้อมแค่ไหน
อืม
ใช่
ก็ต้องพร้อมทันที
ใช่งั้นก็
ตอนนี้ตอนนี้แหละ
ไปใส่สูตรมาแล้วก็ตามเพื่อนแล้วก็บอกบอกเลยครับ
โอเคครับพี่
อันนี้คือการทดสอบของสภานะเรียกแรงไม่ได้แล้วก็แต่ถ้าเกิดไม่พร้อมที่เข้าการทดสอบก็ก็แจ้งพี่มีเบอร์พี่นะ
มีครับมีครับ
สี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่มโอเคครับพี่
ครับผม
ครับ
ครับ ของแก๊งน่าจะโอเคมั้งวันนี้ สำหรับยี่สิบออนตลอดของเรา สองแก๊งเลยคนดูทีละแก๊งไม่หนำใจหรอก ผมว่า JUBU วันนี้น่าจะเล่นประมาณสักสิบสิบกว่าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย สิบห้าเอาควีนก็น่าจะประมาณสิบกว่าพอดีอะผมว่าไหว ขอบคุณร้อยสี่ห้าดวงครับแพลวขอบคุณครับ สองแก๊งโอเคปะไม่ดี
ออกวิงแลนเขียวแล้วก็
บอกมาแล้วไอ้
อาเซียสแลนแลนเหลืองนี่อาเซียสอ่ะ
เอาเอาเอาสองแก๊งก่อนไหมหรือเอาสามแก๊งเลย
ได้หมดพี่ผมพร้อมอยู่แล้วแล้วแต่พี่
เฮ้ยโอ้โหพาไปโหลด
อันนี้บ้านเลยพี่ยกล้อผ่านหน้าพี่บังไม่เคยมีนะ
เนี่ย
ไม่ใช่สาระสิก็คุยแค่นั้นไง
บังบัง
ไอแซมไอแซมไอแซมมึงเงียบดิ
เอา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 
ตัวตัวไว้ตัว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 ในบ้านผมเปล่าสนุก
ไม่ต้องไม่ต้องถึงมือผมหรอกมั้งทั้งนั้นอ่ะ
ใครใครใคร
ไอโชว์ไป
ไม่บ้านคุณมีคนเดียวหรือเปล่า
ไอโชว์ไอโชว์ไป
ไม่ไม่เด็กเด็กในบ้านคุณมีแค่คนเดียวนะคือไอ้หนวด
เรียกว่าไอโชว์ห้องแถวเลยเฮีย
ไอโชว์ไปไอโชว์ไป
ห้องแถวร้อยตบอ่ะ
มึงหุบปากดิหุบปาก
ไอ
เราจะเอาทีเดียว
ไอ้หนวด
แก๊งหรือสาม
ไม่ไม่กูดิมึงเป็นหัวทับมึงต้อง
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเอามีดอ่ะถ้าเอามีดอะอย่าเอาไอโจมานะบัง
ตอนนี้เราไปคุยแล้วสองเหลืออีกแก๊งหนึ่งอ่ะพี่ก๊อฟบอกว่าจะตีแค่สองก่อนหรือว่าจะเอาสามไปเลยอ่ะ
สองก็ได้
สองสอง
สองพอแล้วจะได้เรื่องของ
เดี๋ยว มากันหมดยัง
ไอ ไอเรื่องมือจัดการไอโชว์ดิ
โจจัดการมันเดี๋ยวกูขอเพื่อน
อย่าให้เสียชื่อพี่เรือง
หนึ่งหนึ่งป่ะ
ไอโชว์แล้วมึงอยู่บ้านไอ้นุกเหรอไอโชว์มึงอยู่บ้านไอ้นุกเหรอ
มันอยู่บ้านกูนานแล้ว มึงใช่ที่ไหนล่ะไอ้ควายบ้านกู
สมเพศเด็กยังไม่นับถือ
สมเพศเว้นนะ
แต่มันเทียบบารมีพี่บังบ้าปะวะ
ออกไปด้วยความไม่เต็มใจอ่ะอันเนี้ย
ไม่บางบางกูถามหน่อยดิมึงเรียกไอ้มึงมึงมึง
ชุดต้นมันต้องแขนมันทะลุครับมันต้องไปเปลี่ยนแขน
ไม่เขากลางอ่ะมึงมึงเอาเข้าบ้าน
ไม่เรื่องคุยกับหญิง
พี่นุ๊กไม่เรื่องเลย
มันเรียกบ้านยังไอ้หน้าอ่อน
เฮ้ย
ไอ้นี่ทำพี่อะไรวะ
คุยกับหญิงครับมาคุยกับหญิง
เรียกเรียกว่าอะไรนะอยู่บ้านไหนวะ
อะไรวะไอ้หนวดเออ
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่บ้านดูไว้เนี่ย
พี่จะคืนหนี้ผมตอนไหน
ว่าไงจ๊ะ
พี่จะคืนหนี้ผม
ใช่แล้ว
อยู่บ้านเรา
เอ้ยอ่ะแล้วครับ
ได้ได้
แล้วพี่บอก JUBU มาแล้วนะอีกแก๊งนึงเขาเริ่ม
ไม่ดื้อหรอกแต่กูว่าไอ้รอบๆห้าวันอ่ะดื้อ
ครับเขารับทราบแล้วครับ
ครับบัง
ไม่หรือมีด
พี่บ้าพี่รับเงินแดงเลทเท่าไหร่อ่ะ
มีดมีดได้ได้ได้มีด ต่อตัวนึง ไม่ใส่ก่อนได้ตัวหนึ่ง
ไม่อย่างงี้บางมันต้องมันต้องมีเดิมพันด้วยบาง
ไม่แสนหนึ่งเอาเปล่าแสนหนึ่ง
ไม่ไม่บางอย่างงี้อย่างงี้เดิมพันเป็นงี้ดีกว่าแบบแบบว่าไม่ไม่ต้องเอาเงินเพื่อนแต่แบบเอาเน้นขายหน้าดีกว่าเอางี้ฝั่งไหนแพ้มาเดินชี้นิ้วตามตามตามพ่อบ้านคนนั้นโอเคปะ
เออ
จับกระเป๋า
เด็กเด็กจับกระเป๋า
เด็กกระเป๋าเด็กกระเป๋าเหรอ
เด็กจับกระเป๋า
เรือเลี้ยวเรือ
กูคิดภาพแล้วหมายถึงใครอะหมายถึงใครใครจับอะ
ก็พ่อบ้านไงพ่อบ้านไง
บางก็ต้องเดินจากกระเป๋ากูดิ
เออก็ใช่
ไม่เวลาพี่พี่พี่จับกระเป๋าพี่บังนะอย่าไปจับทองนะเห็นเห็นตรงได้
เรือเอาเรือเรือ
ไม่ไม่ไม่พี่นุ๊กพี่นุ๊กพี่พี่รอดูก่อนมันอาจจะเป็นพี่ก็ได้อย่าเสียหน้า
อ่าโชว์
เรือลากว้างเรือลากว้างเลยปะ
นี่เลยกลางถนนเนี่ย
พี่เรือง
ตรงถนนเนี่ยตรงถนนเนี่ยกูนับเองกูเป็นกรรมการนี่
ไม่พี่เป็นบ้านไหนวะ
บ้าน
ไอ้บอลบอล
ไม่พี่เป็นบ้านไหน
เร็ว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 
กรรมการกรรมการ
เหี้ยกูว่า
ไปไหนวะ
พี่เป็นบ้านนก
พี่เป็นอยู่ทุกบ้านอะบอกเลยพี่เป็นอยู่ทุกบ้านบ้านไหนได้เปรียบพี่เป็นอยู่บ้านนั้น
ไปแล้ว
เออส่วนกลางส่วนกลางใจเย็นเว้ย
มึงดูดิเขาข้ามหน้าพี่บังจัดเลยแต่
ไอ้โจมันก็ใส่ไฟจังวะ
ใครได้เปรียบพี่เปรมอยู่บ้านนั้นอะบอกเลย
ว่าพี่เปรมเกินไปเฮียข้ามหน้าพี่บังจัดเลย
นะถ้ายิงปืนคือเริ่มแล้วนะ
พี่เรื่องผมไหวมาก
ไหวไหวชิวชิวไหวชิวไหวชิวเว้ย
ไปโจคนแบบนี้วะ
อะไรเอาบ้านไหนไม่พี่บ้านไหนเนี่ย
กูอ่ะไม่มีบ้าน
เว้ยเว้ยไหวชิวเว้ยไหวชิวอุ้ย
เฮ้ยงัก
ดู
หนึ่งหนึ่งที
ดู
สองทีไม่มีเกาะแล้ว
บุญลมนะเอ้า
สามที
ดูดิ
ครับ
ไอ้เหี้ยชิวจัดชิวจัด
อะไรอ่ะ
ไปดิไป
ไอ้เหี้ยมันล้มมวยไปเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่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 ฟัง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 
ครับ
ไม่ฟังฟังกรรมการ
มึงไม่แทงเขาเลยไอ้โชว์
ไม่ฟังกรรมการฟังฟังกรรมการครับไม่ไม่ฟังกรรมการ
โทษเด็กในบ้านครับ
ต่อไปนี้บ้านไร้ศพหัวหน้าบ้านนุกนุกสนุกเกอร์ไร้ศพต้อง ไม่ไม่ไม่ฟังก่อนจบแล้วเกมมันจบแล้วต่อไปนี้สนุกต้องมาเดินจับกระเป๋าบังนะต้องมาเดินชี้นิ้วตาม
จบแล้วเฮีย
ต้องเดินจับกระเป๋างี้นะ
ไม่ต้องดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องเอาเอาสนุกเอาสนุกเกอร์ไปจับกระเป๋าไอโชไอไอไอโจ
บังกับผมสักตาดีกว่ามา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรอะไรโอ้ยแต่ละพันแต่ละพัน
นุกนุกนุกมาจับกระเป๋าพี่มานุกมา
อย่าเล่น
อย่าเล่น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 
ครับพี่
ฮัลโหลครับกาเซียสเอ่อพอดีสภาเขาจะให้ทดสอบแก๊งเราอะครับ แล้วพี่เป็นคนทดสอบคือดูไว้ครับ
โอเค
อ่าการทดสอบครั้งนี้คือเหมือนเรามีเรื่องกันครับ แล้วก็แต่จะมีตรงนี้คือไม่ปล้นแล้วก็ไม่อุ้มครับ เป็นการทดสอบความพร้อมแล้วก็อันนี้ครับ วัดวัดระดับของแก๊งครับ
ปล้นแล้วก็ไม่อุ้มแล้วผม
ไม่ปล้นไม่อุ้มครับ
มีปืนสู้พี่ได้ไหมเนี่ย
เอ่อพี่จะเป็นงี้ครับมันเป็นอ่ามันจะเหมือนอารมณ์แบบไม่มีเรื่องเอ่อมีเรื่องกันใช่ไหมแต่พี่จะถามเราก่อนว่าเรามีปืนกี่กระบอกแก๊งเราอะแล้วเรา
เอ่อตอนนี้มีปืนสามกระบอกครับแต่กระสุนมันเหลือน้อยครับพี่
อืมโอเคกระสุนเหลือน้อยนะได้โอเคงั้นพี่อาจจะหลีกเลี่ยงการใช้ปืนครับอาจจะขอดู team fight หรือว่าต่างๆนานาเรื่องขบวนรถหรืออะไรเงี้ยก็เหมือนเรามีเรื่องกันอะง่ายๆไม่ต้องห่วง
โอเคครับ
เพราะมันเป็นเป็นการประเมิน
ได้ไหม
ได้ครับแล้วแต่เราเลยครับอันนี้คือแล้วแต่เรา
คนละประมาณสิบยี่สิบนัดเองครับพี่
แล้วแต่เราเลยครับอันนี้แล้วแต่เราจะเล่นเลยครับพี่ขอแค่เออพี่จะทดสอบเรา
หนึ่งก็คือไม่ปล้นแล้วก็ไม่อุ้มใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับไม่ปล้นไม่อุ้มครับ
อ่าตีจบจบตรงนั้นถูกไหมครับพี่
อะไรนะครับตีจบจบตรงนั้นก็คือก็เหมือนมีเรื่องกันอะเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับ
เหมือนมีเรื่องกันเลยเหมือนมี story กันเลยแต่ว่าจะไม่ปล้นกับไม่อุ้มโอเคพอพอตีเสร็จปุ๊บก็ก็คือ reset
เราอย่างนี้ผมจะผมจะรู้ได้ไงครับว่าเริ่มตอนไหนครับพี่
ก็เราจะทำอะไรนะเล่น airdrop หรอ
ครับพี่
เราจะเล่น airdrop อ่าเราเล่น airdrop ก่อนก็ได้ครับแล้วหลัง
คือยังไงผมเล่น airdrop เสร็จปุ๊บผมก็ยังไงผมได้เซ็ตของอยู่แล้วอะพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจก็เอาเป็นว่าหลัง airdrop แล้วกันครับ
ทักหาพี่ได้ไหมว่าผมเล่น airdrop เสร็จแล้ว
ได้ครับได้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 เอางี้เอางี้พี่ดูที่กล่อง airdrop แกงกล่อง airdrop หายก็คือเริ่มเลย
ครับได้ครับ
เราก็เซ็ตของให้พร้อมเพราะว่าของมันปล้นไม่ได้อยู่แล้วเราก็พกไปเลย
โอเคครับ
โอเคครับเอาเป็นตามนั้นนะครับกาเซียสแล้วก็อันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดสงสัยอะไรโทรหาเบอร์พี่หรือว่าติดต่อสภาเพราะอันนี้ตอนนี้สภาคือคือเขาให้พี่ติดต่อเองเลย
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับก็คืออันนี้เรา tier สองใช่ปะ
สองครับพี่
airdrop มันสีอะไรอ่ะ
สีฟ้าสีม่วงครับพี่แต่ลูกมันสีฟ้าครับ
สีม่วงลูกมันสีฟ้าเอาเอาโอเคเอาเป็นว่าถ้า airdrop ลูกนั้นหายไปคือเริ่มนะก็เหมือนมีเรื่องครับเราจะแอบก็แล้วแต่เราหรือว่าเราจะล่าก็แล้วแต่เราอันนี้พี่ประมาประเมินโอเคครับ
ได้ครับ
ครับเขาปล้นเราไม่ได้
อร่อยเบนะน้องนะ
ถ้าเขาปล้นเราไม่ได้เอ้ยถ้าเขาปล้นเราเราได้ก็ไม่น่าเล่นเรา
หายแล้วกูฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีน้องลูจินมั้งเออ
ได้ยังไงอะพี่เราเตียใครอะ
เฮ้ยเอ่อมารวมหน่อยดิตามทุกคนมาหน่อย
กาโน่
เหรอ
รวมหน่อยครับรวมหน่อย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 เอ้ย
แบมมาแหลมแบมมาแหลมพื้นอะไร
แรปครับแรปแรปแรปอยู่เปล่า
ฝากเก็บกระท่อมด้วยนะถ้าว่าง
โอเคครับป้า
แรปอยู่ไหมครับ
แรปแรปแรป
แรปแรปแรปเราฟังด้วยนะ
ได้เลยครับพี่
มารวมหน่อยแชมป์
แซมมือไปเอาแกมาสกายอยู่ว่าสกายมา
อ๋อมันไปเอาไก่ทอดหัดใหญ่พี่ไอแต่มันไปเอาไก่ทอดหัดใหญ่
เอาดิก๊อตเอาก่อนเลยมันที่ไหนมันมือมั้ง และบินนะต้องเนบิน
พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตอยู่ไหนวะ
ครับครับ
พี่ก๊อตกาเซียทักมาบอกผมว่าเขาจะเริ่มเลยอ่ะหลัง airdrop
ใช่ครับพี่คุยกับเขาแล้ว
โอเค
มีอ่ะมีแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละพี่
ยี่ห้าครับพี่จากรายชื่อที่แบบไปนี่นะ
ที่เราไหว
ไปที่ไปวันเกิดอ่ะพี่
เขาวัดวัดวัด tier B tier C หรือหรือว่าวัดเก้าอี้คะ
เหมือนมีคนนินทานะพี่
โอ้ไม่ไม่รู้ทำพืชได้แค่ยอมแน่
เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะเช็คเรานะพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเช็คมึงเช็คชื่อดิไอ้ซันเพราะวันนี้มัน airdrop นี่
ไม่ดิแต่เราเราคิดในแง่ดีเว้ยคือเรามารู้ที่หลังหลังจากที่แบบว่าคนอื่นลาไปแล้วไง
ไม่ไม่ไม่พวกลาไม่เกี่ยวดิลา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 พวกลาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ลากี่คนอ่ะเช็คแค่ลาก็พอเท่านั้นอ่ะ
เพลงอะไรนะที่มันร้องว่า
อ่าที่ลาก็พี่คุณลาแล้ววะ
ลามีเจ็ด
เก็บกระท่อมอยู่เลย
เลี้ยงควายอะไรสักอย่าง
ลาเจ็ด
ลาเจ็ด
ไม่เอางี้เอางี้มึง
หายไปกี่คน
มึงเช็คชื่ออีกรอบนึงอ่ะแยกไปกลุ่มตัวเองก่อนอ่ะมันมีเวลาอยู่เร็ว
พี่คุณก็ไปพี่คุณไปด้วย
แล้วส่งชื่อให้ซัน
มันคือเพลงอะไร
ตอนที่กูนั่นอยู่
แค่เด็กบ้าง
คุณเขาไปนอนมั้งแล้วปล่อย
พี่โชมาไอ้สกายเหมย
ไอตีป่ะไอตีมันแข่งใช่ปะ
มั้งกูรอตรงนี้ก็ได้มั้งทีมแข่งไม่เข้ามาเลยมันไปด้วยเปล่าตี
ชาลีชาลีกลุ่มไหน
พี่เป้
ก็ไอ้จอน
ไอ้ทองให้ไปรับที่โรงพยาบาลบอกโดน
ไม่ไรบินหนูไม่วอเรียกไอบินอ่ะ
โอ้ย
ไอ้ก๊อต
มันนับไว้
บิลลี่บิลลี่บิลลี่รวมแล้วนะ
แซม
โอเคเพื่อนกำลังไป
รวมบ้านบิลลี่กำลังมานะบิลลี่กลุ่มใครวะไอ้ช่วยด้วย
เอาแล้วมอไซค์ใครเอาไปไหนวะ
ไม่ผมไปรับไหม
ตัวเองไงพี่บิลลี่
ไปเลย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 จอน
ไอ้ทองมามอไซค์ไป
ยี่สิบออนตลอดของแท้มาดิไอเมียวไอเมลพี่บ่าวใช่ปะแล้วก็ชิป
น้องแซมน้องแซมน้องแซมครับเหม่อหรือเปล่า
ไม่กูถามก่อนว่าคุยกันก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งเดินไปเดินมานะเช็คเลยชื่อส่งให้ใครส่งให้ซันใช่ปะหรือว่ายังไง
ใช่พี่ส่งให้ผมพี่
อันเนี้ยเช็คเลยมีบินอีกคนนึงนะบินมันอยู่ที่เปิดกาชา
มีพวกติดคิวด้วยนะแคสอ่ะ
ของของกูอยู่ครบทุกคนยกเว้นคนที่พิมพ์ลาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใครลาก็ส่งเลยจะได้รู้ว่าลา
ส่งไปแล้วอยู่ในข้อความเก่าอยู่ในข้อความเก่าเลยเทเลย
เอ๊ะตีขาด
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปด
ขาดหน้ามึงอะ
เอามือไปจับแรมเล่นอีกแล้ว
เฮียเอ้ยกูไม่น่าไปบอกสองแก๊งเลยเฮียเรามีสิบแปดสิบเก้าสิบเก้ายี่สิบ
อ่ารู้รู้ทั้งรู้เอามือไปจับแหลมมาเช็คขาดได้ปะ
อันนี้สั้นนะกลุ่มกลุ่มกลุ่มเราพี่ส่งให้แล้ว
โอเค
สองชื่อแรกขาดนะเรารู้อยู่แล้วสองคนน่ะ
อันนี้ส่งให้ใครพี่หนุ่มเหรอ
อะไรนะ
ส่งให้กูส่งให้กู
ส่งส่งให้ซันส่งส่งให้ซัน
ส่งคนเดียว
ส่งให้ซันนะและชื่อส่งให้ซัน
ไอซูไปงานร้าน
โอ้เบนเบนมึง control ไฟได้ปะวันเนี้ยแทนไม่หลง
ให้กู control เหรอได้ได้
ได้ไหมได้ได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้กูจะได้
ได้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 
ยังไงกันเราไปเล่น airdrop ก่อนใช่ปะ
เอ่อใช่เอาโอเคฟังมารวมฟัง เดี๋ยวเราจะทดสอบสองแก๊งนะตอนนี้ตอนแรกเอ่อที่ไปคุยมา
บ้านเขา
โอเคมารอทีเดียว ขับไปไหนอะ
อะไรของมันวะ
อยู่แล้วเพื่อนซ่อมรถแป๊บนึง
เออเออ ขับไปไหนอะ
พูดเลย
โอเคเราจะทดสอบสองแก๊งนะตอนนี้เป็นออควีน กับตอนแรกจะเป็น JUBU แต่ว่า JUBU เขาขอเป็นหลังเที่ยงคืนก็เป็นกาเซียสแทนออควีนกาเซียสนะสองแก๊ง
เป๋า
สี่ทุ่มของออควีนเนี่ยคือเขาเตรียมตัวแล้วเขาน่าจะสี่ทุ่มนี่แหละส่วนเราจะไป airdrop ก่อน ถ้ากับว่าหลัง airdrop เนี่ย เหมือนเราตีกับออควีนแล้วก็กาเซียสนะเข้าใจปะ ส่วนที่รู้มาเนี่ย
เออถามก่อนอันนี้เอาชัวร์เลยคือ
ถามอะไรเพื่อน
รับรู้แล้วใช่ไหม
รับรู้แล้วเพื่อนทั้งสองแก๊งอันนี้แล้วเป็นกาเซียสกับออควีนนะครับ
โอเค
ได้เลยขอรับ
ส่วน JUBU จะเป็นหลังเที่ยงคืนแล้วก็ที่รู้มาคือกาเซียสเขามีปืนแค่สามกระบอกกระสุนน้อยมากก็กูคิดว่าเขาน่าจะเล่นแค่นิดหน่อยอะปืนอะ แต่กูไม่อยากให้เล่นปืนนะ ถ้าถามกูอะมึงว่าไงกันนะ
ใช่ปืนปืนถ้ากูแนะนำกูไม่อยากให้เล่นมัน มันมันเปลืองไหม
กระสุน
ถ้าพูดตรงๆอะมันมันเปลืองไหม
งั้นก็ไม่เล่นปืนแล้วกัน
ถ้าแบบว่ามึงเอาง่ายๆคือกูใช้คำนี้เว้ยถ้าแบบไม่อยากไฟแพ้หรือแบบเอาไว้
พยายามเล่นน้อยสุดอะง่ายๆ
reset อะยิงแค่แบบคนชุบก็พอแค่นั้นนะคนเล่นปืนอะ
อืม นั่นแหละก็เหมือนมีเรื่องกันแหละใช้รถเคลื่อนที่แล้วก็เวลาเจอก็ตีเราจะไม่ปล้นแล้วก็ไม่อุ้มเขานะเข้าใจป่ะ เหมือนเดิมพยายาม safe สลบห้ามพูดเหมือนเดิมมันมันมันคือเหมือนมี story
เอาไปทิ้งอย่างนี้ได้ไหมก่อน
อ่าไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทิ้งเลยครับเราเราดูครับเราดูเขาว่าเขา team fight เขาเป็นยังไงแล้วก็ทรัพยากรเขาเป็นยังไงช่วยกันตัดสินใจแล้วก็ช่วยกันประเมินแล้วก็ เราไม่ได้ทดสอบเขาอย่างเดียวนะเว้ยกูอยากดูพวกมึงด้วยถ้าถามกูอะ คนที่จะดูเรื่อง fight เรื่องอะไรของของแก๊งเราก็มีเดี๋ยวมีช่วยช่วยกันดูอะ แล้วก็คนนำ fight วันนี้จะเป็นบิลลี่นะมึงฟังบิลลี่แทนพี่หลงนะ แล้วก็ มีใครกูถามก่อนตรงเนี้ยหลังเที่ยงคืนยังเข้ากันมาอยู่ไหมกูตัดสินใจถูก
เข้า เข้า
เข้า
มีใครคิดว่าจะไม่เข้าไหม
เข้าเข้าเข้า
โอเคงั้นหลังงั้นหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวเราเล่นกันต่อ หลังจากจบสองแก๊งนี้อาจจะอาจจะนะอาจจะตีเขา fight สอง fight หรือ ถ้าเขายังแบบว่ามีของเล่นที่จะเล่นอีกอะเราก็เล่นต่อแค่นั้นเอง แต่หลักแล้วเอาจุ๊บไอ้นี่ก่อนกาเซียสกับออควีนก่อน อืมเขาจะใส่สูทสี อะไรวะ สีอะไรไม่รู้อ่ะของกาเซียสสีฟ้ามั้งดูดีๆนะเว้ย
กาเซียสสีฟ้าดำครับกาเซียสฟ้าดำ
เอางี้มันบางทีมันหนักใจเรื่องนี้เว้ยแบบเรื่องนี้มันยังมันเวลาตีมันไม่ค่อยได้คุยเว้ย เรื่องแบบว่าไอ้ส่งเงินแก๊งอ่ะ มันก็มึงก็หักออกไปวันละสี่หมื่นแล้วกัน
ใช่วันไหนตีก็หักไป
เออคือเออวันไหนตีก็หักไปแต่วันนี้ไม่นับนะบอกก่อนนะว่าวันนี้ไม่นับ
ใช่
เออมึงมึงมึงตัดสินใจแล้วกันเปรมเรื่องนั้นอ่ะกูกูไม่รู้อ่ะ
เออเพราะว่ามัน
คิดแล้วก็ตัดสินใจเอา
บางคนมันมันมันเป็นหนี้เยอะเว้ยมันต้องเข้าใจแบบน้องๆที่มันเป็นหนี้เว้ย
นั่นแหละ
มึงหักออกไปออกหักออกไปช่วยกันช่วยกันจำนะว่ามันตีวันไหนบ้างแล้วก็หักออกไปมันคือผลประโยชน์ทุกคนน่ะ
พี่ก๊อตกำชับเรื่องปล้นกับห้ามอุ้มศพด้วยนะ
ย้ำอีกทีนะเว้ยไม่ปล้นนะห้ามปล้นเด็ดขาดนะอันนี้น้าสั่งมานะว่าห้ามปล้นแล้วอย่าไปห่อเขาไปอุ้มเขานะ
บัฟได้ไหมอะไรยังไง
ได้เลยพี่เอาเอาเอาลองทดสอบความกดดันก็ได้ด้วยนะคะ
เพิ่มเป็นระดับไปกูกูขอดูก่อนตอนแรกมึงยังไม่ต้องบัฟเดี๋ยวเพิ่มระดับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกให้สภาไปแจ้งเขา
ไฟแรกไปเลยมึงมึงก็ใส่มึงก็ใส่ตั้งแต่ไฟแรกไปเลยใครจะบัฟบัฟเลยแต่
ก็แล้วแต่แล้วตามนั้นแต่อย่าให้มันขอบเขตนะ
แต่อยู่ในขอบเขตของเราที่เราเคยเป็นมาตลอด แต่ย้ำเหมือนเดิมไม่ว่ามึงเล่นก่อนแล้วค่อยบัฟโฟกัสการเล่นก่อนแค่นั้นเอง
ถูกต้อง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 เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอันนี้คือที่กูบอกกูย้ำอีกรอบนะทดสอบเขาก็จริง แต่จะทดสอบพวกมึงไปด้วยเข้าใจปะ
มาแล้วเพื่อน
วันนี้ฟังนะเว้ยเวลาไฟมึงฟังบิลลี่นะบิลลี่เป็นคนนำแทนไม่หลง
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ออลลี่
มึงโฟกัสการเล่นแค่นั้นอ่ะจบ
มึงโฟกัสในการเล่นตัวเองอ่ะดูเพื่อนชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนถ้ามึงชุบแล้วก็ตะโกนเรียกตะโกนเรียกเพื่อนเฮ้ยครบหน่อยไม่จำเป็นต้องเรียกปืนอย่างเดียวมึงเรียกมือมึงอุ้มมาแล้วอ่ะมึงเรียกเพื่อนไป cover มึงก็ได้สังเกตไหมเวลามึงโดนกลืนอ่ะมึงชอบโดนลุมมึงต้องทำแบบเขามึงต้องลุมเขา
กูสั่งให้บัฟอันนี้กูบอกก่อนนะกูให้บัฟตั้งแต่ไฟแรกเลยแต่ว่าบัฟอยู่ในขอบเขตของเรา
อันนี้อันนี้ตีใคร
ออกควีนกับกาเซีย
เอ้ยขออีกเรื่องนึงสมมติเราตีเราเราตีเขาล้มหมดอ่ะอีกเรื่องนึงนะกูย้ำเลยนะมึงจุ่มมึงจุ่มดูเขากูอยากรู้ว่าเขาพกอะไรบ้างเวลาเขาไฟอ่ะเข้าใจปะเราจะประเมินเขาด้วยแต่ห้ามปล้นเด็ดขาดนะกูย้ำอีกรอบ
ลองคุกเข่าเลยลุกลุกลองคุกเข่าหน่อยกูอยากรู้ว่ามันปล้นแบบไหนเป็นไงวะเห็นที่มันอัปเดตอ่ะ อันนี้
ไม่ปล้นเขาแล้วครับปล้นเราไหมพี่
ขอลองด้วยนะพี่
อันนี้ไม่รู้
ลุงลุงไปจบกระท่อมก่อนนะครับ
ผมจะได้พอเอดีถูก
ก็เหมือนเดิมเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่พี่มันเฉพาะรถไม่ใช่หรอ
รถก็เหมือนเดิมลองแล้ว
เฮ้ยอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงอ่าเพนเอเพนเกาะเอดีมึงพกไปเลยนะมึงพกไปเยอะๆเลยมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ไม่แล้วเอดีเขาปล้นหรือเปล่า
ไม่ปล้นไม่ปล้นไม่ปล้น
ตังตัง
ไม่ปล้นไม่ไม่ปล้นกูจะได้นี่กูจะได้ไปเอา
สองเจ็ดห้ามึงไม่ต้องเนียนเจม
ใช่ไหมครับอาแลบเขาก็ห้ามปล้นเราถูกไหมครับ
ถูกต้องครับพี่ครับผมเดี๋ยวเราไปกำชับให้คอย
มึงนี่สุดยอดจริงๆ
พี่บินพี่บินกระเป๋า
อ่าเบอร์ของกาเซียสเก้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ครับอาแลบเก้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ครับกาเซียส
โอเคครับ
แค่เกาะใช่ไหม
สวัสดีครับ
ได้ยินใช่ปะ กูหูดับหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยแล้วก็แล้วก็ย้ำย้ำอีกรอบนึงนะเว้ยเรื่องบัฟเรื่องอะไรอ่ะมึงอย่าอย่าหลุดนะแล้วก็อยู่ในขอบเขตแล้วก็เราจะไม่ไปเอาเรื่องเขาทีหลังนะเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวนะอันนี้เรื่องของสภาเขาให้เรา
กูไปจอดนู่นปะ
แค่ไม่รู้เอาไปเอาไปจอด
อย่าบอกดิเดี๋ยวมันด่ากู
มีใครเซตอาวุธปะเซตอาวุธดิ
ไปเซ็ตรถได้ปะ
เซตรถ
ขอขอไม้ไม่เยอะขอไม้ไม่เยอะ
เราไปเราไปเราไป airdrop ก่อน
ตัวเองดิ
เดี๋ยวไป airdrop ก่อนเดี๋ยวไป airdrop ก่อน ไปดู airdrop ก่อน เซ็ตรถเลย